สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทานไข่ต้มนะครับต้องบอกงี้ว่าถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่อยากที่จะลดน้ำหนักเอางี้แล้วกัน สักประมาณสัก5กิโลนะครับภายในสัก 2-4 สัปดาห์เนี่ยผมว่าเทคนิคนี้ช่วยท่านได้นะครับ โอเคนะถ้าเกิดใครอยากรู้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ครับสำหรับอันแรกก็คือเรื่องของเวลาที่เราควรจะเริ่มทานไข่ต้มควรจะทานมื้อไหนดีถึงจะช่วยให้เราลดน้ำหนักได้เร็วสุดๆนะครับ มื้ออาหารที่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับการเริ่มทานไข่ต้มเนี่ยก็คือมื้อแรกของวัน นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวไข่ต้มนั้นเนี่ย มีสารอาหารที่เป็นโปรตีนเนี่ยเป็นองค์ประกอบสูงมากๆและเป็นโปรตีนจากธรรมชาติชั้นดีแบบสุดๆนะครับแล้วคลีนมากๆดังนั้นเนี่ยท่านสามารถที่จะเริ่มต้นมื้ออาหารเนี่ยด้วยไข่ต้มประมาณสัก 2-3 ฟองรวมไข่แดงได้เลยนะเหยาะซอสซะหน่อยนะครับแล้วก็พริกไทยซะหน่อยแค่นี้เองนะครับสำหรับมื้อแรกเนี่ยถ้าท่านทานไข่ต้มรวมไข่แดงด้วย 2-3 ฟองเนี่ยก็จะได้โปรตีนไปประมาณสัก20 กรัมแบบสบายๆนะครับซึ่งก็จะอิ่มไปนานเลยเมื่อเทียบกับท่านทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป3ซองก็อาจจะไม่อิ่มเท่าไหร่แถมตอนนี้ก็ราคาขึ้นด้วยเนาะอันนี้ก็คืออันแรกนะครับในเรื่องของเวลาที่เริ่มทานนะครับมื้อแรกของวันจะทำให้ท่านนะครับไม่หิวบ่อยไม่ทานจุบจิบแล้วอิ่มไปทั้งวันนะครับพร้อมทั้งยังมีโปรตีนด้วยนั่นเองนะครับ อันดับที่2ครับนั่นคือปริมาณของไข่ต้มนะครับว่าควรจะทานวันหนึ่งเนี่ยได้ถึงกี่ฟองอันนี้สำคัญมากครับเป็นความเข้าใจผิดกันเยอะมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทานไข่ต้มว่าถ้าเราทานไข่ต้มแบบเยอะๆเลย3ฟอง4ฟองเนี่ยจะทำให้คอเลสเตอรอลเราสูงนะครับมันอาจจะมีผลบ้างสักประมาณสัก 20% นะครับแต่จริงๆแล้วตัวคอเลสเตอรอลที่สูงหรือไขมันเลวที่สูงต่างๆเนี่ยมักจะเป็นผลพวงมาจากการที่เราทานแป้งและน้ำตาลซะมากกว่านะครับตัวคอเลสเตอรอลจากไข่เนี่ยนะครับซึ่งเป็นโปรตีนธรรมชาติไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งต่างๆเนี่ยมีผลต่อคอเลสเตอรอลในเลือดของท่านเนี่ยเพียงแค่ 20% เท่านั้นเองดังนั้นท่านสามารถทานได้เลยครับทานได้เลยนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมทานไข่ต้มเนี่ยนะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์จากไข่อาหารจากไข่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณสักผมว่าต้องมี 3-4 ฟองอ่ะนะแล้วก็คอเลสเตอรอลผมก็ปกติดีนะครับไม่ถึง200ด้วย <laughs> ซ้ำนะครับ LDL ก็ต่ำนะครับตัวไตรกลีเซอไรด์ผมก็30แล้วก็ตัว HDL ผมก็80นะครับก็ชัดเจนเนาะก็พิสูจน์กับตัวผมเองแล้วก็เลือดของตัวผมเองให้ท่านฟัง <laughs> ก็ไม่ได้มาเดาอะไรนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับและอันที่3ครับ อันที่3นั้นก็สำคัญมากๆครับสำหรับเรื่องของตัวไข่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงเราจะกินไข่ต้มนะครับเพื่อการลดน้ำหนักอะไรต่างๆได้โปรตีนชั้นดีได้ สารอาหารชั้นดีก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญคือในข้อที่3คือเราควรจะลดแป้งและน้ำตาลเราไม่ควรกินไข่ต้ม3ฟองกับข้าว3จานอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ปริมาณคาร์โบไฮเดรตปริมาณแป้ง ปริมาณน้ำตาล อาหารผ่านการปรุงแต่งต่างๆ เราต้องลดลง ถ้าเราลดลงแบบนี้ปุ๊บนะครับ ผมบอกเลยภายใน 2-4 สัปดาห์เนี่ย การที่จะลดน้ำหนัก 3 โล 4 โล 5 โลเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดท่านมีน้ำหนักสูงมากๆอยู่แล้ว เช่นน้ำหนัก 100 กิโลอย่างเงี้ยนะ ผมบอกเลยครับว่ามีคนที่ผมช่วยดูแลเนี่ย น้ำหนัก 100 กิโลเนี่ย ภายในเดือนหนึ่งเนี่ยเขาลดได้ 10 กิโลแบบสบายๆ โดยที่แบบแทบไม่ต้องออกกำลังกายเลย ถ้าเรามีเทคนิคที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ เห็นไหมเทคนิคการทานไข่ต้มง่ายๆเนาะ1ทานมื้อแรกของวัน 2 ปริมาณนะครับ2ฟอง 3 ฟอง 4 ฟองทานได้นะครับ ขอให้เป็นอาหารธรรมชาตินะครับ ไม่ปรุงแต่งนะครับจากไข่ต้มนะครับ และ3นะครับ เราทานไข่ต้ม และไม่ได้เอาข้าวแป้งน้ำตาลมาทานเยอะๆแบบไข่ต้ม3ฟองแล้วก็ข้าว3จานแบบนี้ไม่ดีเห็นไหม3เทคนิคง่ายๆ ลองไปใช้กันดูครับ ผมว่านะครับน่าจะทำให้ท่านเนี่ยลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็ว และอย่าลืมที่สำคัญนะ ผักใบเขียวแป้งต่ำเนี่ยสำคัญมากๆครับ การทานผักใบเขียวแป้งต่ำนะครับในทุกๆ มื้ออาหารจะทำให้การดูดซึมพวกสารอาหารที่เป็นแคลอรี่ที่ไม่ดีนะลดลงแบบหลายสิบเปอร์เซ็นต์มากๆ และท่านก็จะมีสุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรงในทุกๆวันนั่นเองครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย